ลูกเรา
3 โล 1
เก็บหางบัตรไว้นะเผื่อได้เนื้อล้วน1 กิโล
48 465นะคะ 48ใช่ปะ ค่ะ
52ครับ52อยู่ไหม52ข้างในเลย ได้1 กิโลได้ เอาลง เอาไซส์
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนครับผมกลับอยู่กับผมกับบ่าวนิพลพากินพาเที่ยว วันนี้บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวพามาชม
ตอนแรง
การรีวิวการปอกทุเรียนของเจ้อ้อมนะครับผมอยู่ที่ตลาดนัดเรือบินนะครับผมพิกัดอยู่ตลาดนัดเรือบิน วันนี้ราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละ150 บาทนะครับผมเป็นหมอนทองระยองนะผมมีอย่างเดียวนะ วันนี้ลูกค้าก็มาเรื่อยๆครับผมมาเรื่อยๆทยอยมาเรื่อยๆนะครับ
เก็บทรงเก็บทรง
ใส่แว่นเก็บตรงอ่ะ
แล้วก็เฮียก็จะคัดเนื้ออยู่ฝั่งนู้นนะครับผมแล้วก็เจ๊ก็จะมาปอกฝั่งนี้นะครับ FC ร่วง
49 2 ลูกนะคะ49 มี2
มาดู
โล 7 2 โล 7กับ 3 โลครึ่ง
ทีนี้ก็ลูกค้าก็จัดไปคนละ2 ลูกเลยนะ
ได้
ขอบคุณนะครับ
เขียนราคาให้หน่อยนะคะแต่ละลูก ลูกค่ะสองลูก 4 กิโลแม่
3 โลครึ่ง อันนี้2 โล 7เดี๋ยวมาดูน้ำแข็งให้
ไปดูลีลาการปอกของเจ้อ้อมนะครับผม ก็ท่านไหน
ได้เป็นลูกมานะลูกเนี้ยมันจะได้เท่ากันนะ
ที่จะแวะมาซื้อนะ
ขีดละ50 บาทลูกค้าเอาได้ค่ะ
เป็นเนื้อล้วนก็มีนะครับขีดละ50 บาทหรือกิโลกรัมละ 500 บาทนะครับผม
ครับผม แต่หัวจะทิ้งนะถ้าทิ้งเดี๋ยวสลัด
มีแบบนี้มีขายแบบนี้ก็มีนะลูกค้าจะ
ได้ ได้เขียนเบอร์ไว้ไหม
เลือกเอาแบบไหนก็ได้ครับเนื้อ
ถ้า
กรอบนอกนุ่มในเนื้อกำลังกินนี่มีหมดครับมีให้เลือกหมด
ต่อหน้า คนก็เดี๋ยวทางร้านจะโทรไป
สำหรับลูกค้านะ
ว่าลูกค้าอยู่ที่ไหนเราก็จะส่งเนื้อล้วน1 กิโลไปให้ลูกค้าก็ออกค่าไลน์แมน เดี๋ยวถ้าลูกค้าไม่ออกค่าไลน์แมนก็ลูกค้าก็สลัด52เนาะ เดี๋ยวแม่ค้าไม่ต้องรีบจ่ายนะครับเดี๋ยวแม่ค้าเรียก
<laughs>
เดี๋ยวแม่ค้าทวงเอง ไม่ต้องรีบจ่าย
หน้าร้านเหรอ
51 51 2ลูก52 2ลูก
เว็บเบอร์โทรนี่ตามหน้าร้านเลยใช่ไหมครับ
จ้าใช่จ้ะ
โอเคเราไปถ่ายเบอร์โทรไปไหน
โทรบ่อยๆนะ แยกถุงลูกสองลูก
เดี๋ยวเลย53ครับ53กี่ลูกดีครับ
คิวนี้ก็2ลูกครับ ก็
ถ้าโทรนี่ให้โทรช่วงไหนอะครับ
เนื้อแข็งเหรอ
โชว์
แข็งทางร้านจะออกห่างๆนะ
9 โมงถึงเที่ยง
9 โมงถึงเที่ยง
แต่กัดทานได้หวาน
เพราะว่าเที่ยงนี่เจ๊ต้องถึงร้านแล้ว
เที่ยงใช่ไหม
ไม่มีเวลาเลย
ไม่ใช่ใช่ต้องโทรช่วงที่ไม่มีงาน
ใช่ครับใช่ ใช่
นิ่มลงมาหน่อยนะ
ช่วงไหนอะถ้าจะให้โทรมาได้เนี่ย
9 โมงถึงเที่ยง
โอเค
เวลานะครับผม ว่าลูกค้าเยอะมากหน้าร้าน
ช่วงที่เขาไม่ช่วงที่เขาว่าง อะ
โล500ครับ
อ่า
ขีดละ50 บาทนะครับ
ถ้าหลังจากที่กำหนดก็โทรมานะก็จะมีแอดมินที่ร้านรับเจ๊อ้อมจะไม่ได้คุย ถ้าพูดถึงจะคุยกับเจ๊อ้อม
ใช่ครับรับประกันเนี่ยเหมือนกันครับ
50 หนึ่งลูกนะคะ3 โล 6ค่ะ540 บาท
53
นี่เพจขายเพจของร้านหรือเปล่าหรือว่า
เปล่าครับ เนื้อสวยจริงๆครับ ปอกเก่งเซียนมากนะดูครับ สวยมากครับ ขอบคุณนะครับ
รีวิวเบาๆเดี๋ยวลูกค้าจะหาว่าร้านยังไม่อยู่
ร้านดังอยู่แล้วครับ
ร้านยังอยู่ร้านยังอยู่
มาทีไรลูกค้าเต็มทุกทีเลยนะครับ ไม่ผิดหวังอบอุ่นนะครับผม
ใช่ใช่ครับใช่เป็นเนื้อ ขีดละ50 บาท ฝั่งโน้นเลยครับทยอยลงฝั่ง ครับ มีสุกมีหามถามแม่ค้าได้นะถามเจ๊อ้อมได้
จ้ะอันนี้ นี่น่าจะเป็นสูตรของทานค่ะ ออกมาข้างใน
มีให้เลือกหมดนะครับ
แต่ดูได้ค่ะลูกค้าแต่ดูได้
แต่ดูได้เพราะว่า ซีลไว้เรียบร้อยนะครับผมสามารถจิ้มดูได้แต่จิ้มเบาๆนะครับผม
3 54
510
54กี่ลูกดีครับ ลูกใหญ่ๆลูกเล็กลูกกลางๆทานสดไหม
เดี๋ยว
อืม หมดไปกับอีกหนึ่งคิวครับคิวนี้
51 2 ลูกนะคะ
51คิวนี้2 ลูกลูกเล็ก
3 โล 3 โลครึ่งกับ2 โล 3ค่ะ
5 โล 8ค่ะ870ค่ะ ลูกค้าเว้นระยะห่างด้วยนะคะ
54เนาะ
ภูนี้นะครับ สวยมากครับ
55ครับ
สวยจริง
55
หนูใส่ถุงให้เฮียหน่อย
450ค่ะ
400 ลูก8 ขีด400
ละลายแล้ว400ค่ะ
อุ้ยอันนี้ไม่มีเม็ดเลยน่ารักจัง
กี่ลูกดีครับ เอาเข้าทานนะครับลูกค้า
อันนี้เหรอ
ทานได้เลยนะครับ
ลองมาชั่งดู
55นะครับ56ครับ
มี8 ขีดลูก พอไหมหนึ่งค่ะ400 400อ่ะจ้า
ครับ
โล
อันนี้250นิดเดียว อันนี้ไม่ต้องลงนะลูกใส่ถุง250
นี่ครับ
650
นี่ลูกค้าก็สั่งเป็นเนื้อล้วนนะครับผม
คิดอันนี้แล้วก็อย่าลืมซื้อกรอบอ่ะ
นั่นแหละ โล
ว่าแม่ถึงบอกให้หนูจดไง
ได้อยู่นะส่งเนาะ
650
56นะครับ 59
จำได้ไหม2 โล 3 โล 3 โล 5
57ครับ57
52 2ลูกนะคะ 5 โล
1,020 บาทค่ะ
โอเค
บอก800เท่าไหร่คะ1,020 บาทสองลูกใช่ไหมคะใช่ค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ
สองลูกมี2 โล 3 กับ 3 โล 5 5 โล 8
หมายถึงอันนี้ใช่ไหมแม่ ไม่หมายถึงอันนี้ไหม
ใช่ใช่ พี่จำได้มั้งพี่เท่าไหร่
เมื่อกี้บอก800 บาท
ใช่ค่ะ5 โล 8 870 บาท อันนี้คิวที่51มี2 โล 3 กับ 3 โล 5 5 โล 8
ก็รวมกันก็5 โล 8ไง
รวมไหม คิดรวมเนาะ
870
อันนี้คิวที่ 52 3 โล
ลูกค้าวันนี้
6
อ๋อลูกค้าไม่มีปากกา
3 โล 6 กับ 5 โล
เนี่ยครับบัตรคิว
5 โล 4
ได้หรือยังเอาไปไหนแล้วเมื่อกี้บัตร
9 โลพอดี
คิวกับปากกา
1,350
เบอร์โทรไว้นะลูกค้า
ไม่แก้วเขาอ่ะ
โทรไว้ที่ตรงนี้ ใช่ถ้าถูกมาเราจะติดต่อไงว่าลูกค้าได้ไง ใช่ไหม ใช่ไหม คนไม่เขียนเบอร์โทรก็เราติดต่อไม่ได้ก็ถือว่าสละสิทธิ์ไป
<laughs> ต้องไปรอลุ้นในไลฟ์สดเอา
ลูกค้าดวงเอา
เดี๋ยวเก๊จะไลฟ์สดเลยตอนเย็น
ลูกค้าดวงเอาก็ได้
ได้เดี๋ยวเจ๊ไลฟ์บอก
ถ้ารางวัลออกตัวไหนนะครับ
ได้อย่างนั้นก็ได้
ถ้าใครจำคิวเก็บบัตรคิวไว้เลย แล้วก็เอา
เพราะวันนี้ เราจะเป็นบัตรสีชมพู
บัตรคิวมาให้เจ๊ดูที่ร้านได้เลยครับ แล้วก็มารับเนื้อทุเรียนเนื้ออย่างเดียวนะ1
ที่โชคดีใช่
กิโลกรัมนะครับผม
ใช่ครับใช่ใช่
เป็นโปรโมชั่นทางร้านนะครับผม
แต่ไม่ต้องเขียนที่ หวยที่ลูกค้าซื้อนะ
<laughs>
นั่นแหละถ้ามันออก56ลูกค้าก็ได้1 59ก็ได้1 กิโลเนื้อล้วนนะ1 กิโล
1 กิโล
แถมเปลือกอีก1 กิโล
<laughs> อันนั้นเป็นมุกนะ
ได้ ยก รอยมีดเนี่ยมีดที่เฉือน ตกเข้าไปข้างใน ทานได้ เจ็บหน้าอกดูดน้ำเร็วไป
เรียกขอถุงหน่อยค่ะ
สองลูก
ไม่คิวนี้นะครับสองลูกเดี๋ยวอีกรออีกลูกใหญ่ลูกหนึ่งนะ ใหญ่จริงครับลูกเนี้ย สำหรับลูกค้าที่ชอบลูกใหญ่นะ แนะนำเลยครับผม กับร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินครับผม ลูกใหญ่ๆถูกใจลูกค้าไปเลยวันนี้กิโลขายอยู่กิโลกรัมละ150 บาทนะครับผม เป็นทุเรียนหมอนทองระยองนะครับผม มีแต่ลูกใหญ่ๆ ลูกเล็กก็มีนะแล้วแต่ลูกค้าจะเลือก
58ครับ
ลูกเนี้ย
เอาอะไรหนู ถุง หมดแล้วเหลือแค่นี้เดี๋ยวโทรสั่ง
สวยมากครับโอ้โหขอบคุณครับ
ออกมาหมดแล้วเหรอ
แม่หนูโทรสั่ง
ยังว่าถูกแล้ว
ติดสายไม่ได้รับ
จะโทรมาอะไรอีกการร้านเปิดเที่ยงก็คือมาเที่ยง
รถทัวร์ คุ้ม
นะเฮียทุกคนกินยังไม่ขวดเลย
ที่เอารถทัวร์2 คูณ 20มัฟฟิน แล้วก็ น้ำแดงฮูบอย1ขวด
แข็งไหมลูก
น้ำแดงฮูบอย แล้วก็น้ำแข็ง5 บาท พอพี่ ไม่ต้องเอามาก็ได้นะเอามาก็ได้
แต่เป็นความตั้งใจมาด้วย
แล้วก็ แบงค์พัน
ดู เนี่ย สวยจริงครับ ลูกใหญ่ภูก็จะสวยนะครับ
นี่สวยเนาะของพี่เหรอคะ ลูกใหญ่นะ
ลูกใหญ่ สวย
สวยสวย
ถ้าลูกใหญ่ภูจะสวยนะครับ FC ดูดิอ้วนๆทั้งนั้นเลย ดูเนื้อด้วยครับ สวยมากครับ หมดไปครับสำหรับคลิปนี้ครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ